ครับผมสวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดของผมด้วยนะครับ ผมเกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ เดี๋ยวผมแบ่งกีตาร์ไม่แพงเสียงดีตัวนี้ให้ครับ นะครับ ตัวนี้จะมีจะขายแบบสองแบบนะครับ คือขายทั้งตัวเลย แล้วผมได้ set up ว่าให้ ระดับหนึ่งแล้วที่เสียงดีนะครับ เสียงดีแล้วก็เล่นได้ดีนะครับ หรือจะแยก body คอ ปิกอัพหย่องลูกบิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ทั้งแบบ แบบทั้งตัวและแบบแยกนะครับ แต่ในกรณีที่ซื้อแบบแยกต้องขอให้มีคนซื้อคอกับ body ก่อนถึงจะขาย ลูกบิดปิกอัพหย่องได้นะครับ เอาละครับ นี่ครับให้ดูก่อน เป็นกีตาร์สีขาวที่ดูคลักๆสวยๆแบบว่าวินเทจนะครับ เหมือนเก่ามีคราบมีอะไร คือผมเป็นคนชอบกีตาร์สีนี้ เนื่องจากตอนเด็กๆผมเห็นพี่โอโอฬารภูมิใจนะครับ มือกีตาร์ The Oran Project ซึ่งผม มันเป็นไอดอลผมเลยตอนสมัยผมเรียนปวชนะครับ พี่โอเขาใช้กีตาร์ Area Pro ทู สีขาวแล้วมันเก่าๆคลักๆแบบเนี้ย ผมเลยเป็นคนที่ชอบสีขาวออกครีมๆไปเลยครับ เดี๋ยวมาไล่ดูสภาพกันนะครับเหล็กขันคอ fret ใช้งานได้ดีหมดผมเช็คให้หมด ถ้าซื้อกับผมเนี่ยมันดีตรงนี้ครับ ผมเช็คเหล็กขันคอเช็ค fret แล้วก็ set up ให้ขั้นพื้นฐานมากกว่าขั้นพื้นฐานนิดนึงคือให้เสียงมันดีขึ้นด้วยนะครับ ซื้อทั้งตัวก็ได้ ซื้อแบบแยกก็ได้นะครับ body ไม้แท้นะครับ แต่ไม่สามารถระบุชนิดของไม้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน body เป็นแบบนี้ครับ นี่ผมเอาโคมไฟส่องให้เห็นชัดเลยนะครับ นี่เป็นกีตาร์ครับ amp ของผม นี่ครับ ตัวนี้เสียงดีครับ เล่นได้สบาย น้ำหนักสามกิโลนะครับ หนักพอสมควรเลยครับ เสียงไม่ได้ขี้เหร่หรอกผมเซตให้เอาไปให้แล้ว มันเป็นสีขาวที่ออกสีครีมเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมเอาโคมไฟส่องให้เลย เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆที่สุดเลยครับ ไม่มีการมาหมกเม็ด ถ้าไม่เอาโคมไฟส่องจะเป็นสีนี้ อ่า ให้เห็นชัดไปเลย นะครับ อ่า เนี่ย สีไม่มีโคมไฟอะครับ เห็นชัด ถ้าเอาโคมไฟจะเป็นสีนี้ อ่า นี่นี่นี่มันเก่าๆอย่างนี้นี่นี่ เป็นคราบอะไรไม่รู้ครับตรงนี้ ซึ่งเอา สเตคีนเช็ดก็ไม่ออกครับ แต่มันสวยดีครับ นี่ครับ ไม่ใช่รอยแล้วมันเป็นคราบฮะ อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกที อ่า มันเป็นคราบ เป็นคราบอะไรก็ไม่รู้ครับ ซึ่งเช็ดไม่ออก แต่มันก็สวยดีครับ ดูเก๋าๆดีนะครับ โดยองค์รวมแล้วดูแบบ อืม สวยดี เป็น body ไม้แท้นะครับ เนี่ยเป็นคราบแบบนี้ครับ หย่องสภาพดีนะครับ เดี๋ยวมีราคาแยกทั้งหมดนะครับ ชุดปิกอัพ นะครับ กีตาร์โดนลบยี่ห้อไปแล้วนะครับ แต่ผม แค่เอาเหล็กขันคอไขก็รู้แล้วครับ เป็นกีตาร์จีนนะครับ แต่บังเอิญตัวนี้มันซุ้มเสียงดีแล้วราคาถูกด้วยครับ เราไม่ได้ขายแพง ถ้าไม่ต้องกังวลว่าโอ้ย กีตาร์ไม่มียี่ห้อผมขายของถูกมากครับ แล้วดูแลเกินราคาแน่นอน เดี๋ยวเราจะแยกขายชุดปิกอัพชุดอะไรด้วยนะครับ อ่า ไล่ดู body ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะไล่ดูคอไปเลย ดูสภาพคอนะครับ ไม้ fingerboard ก็สวยครับ fret ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ที่ผมเดาว่าเป็นกีตาร์จีนเพราะว่าเหล็กขันคอเบอร์นี้มันเป็นเหล็กขันคอที่ขันคอของกีตาร์จีน ญี่ปุ่นเหล็กขันคอจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ fret เฟิร์สภาพยังดีอยู่ครับ ไม่มีรอยสึกใหญ่ๆเลย ไม่มีรอยสึกลึกๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเล่นได้อีกนานนะครับ มันอาจจะไม่ perfect เท่าขนาดกีตาร์ราคาแบบเป็นหลักสี่ห้าหมื่นเป็นแสน แต่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ เล่นดีๆ ไม่อายใครครับเหล็กขันคอเบอร์นี้เป็นเหล็กขันคอของจีนนะครับ ผมเป็นช่าง setup กีตาร์ก็ทำกีตาร์มามากกว่า ห้าร้อย ตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นท่านที่เคยเห็นผมก็จะทราบดีว่าผมมีกีตาร์เยอะมาก แล้วก็ซ่อมกีตาร์ชอบโมกีตาร์นะครับ สมัยก่อนนะครับใช้งานได้ดีหมดนะครับอ่าผมรับประกันให้เลยเพราะผม setup กีตาร์ตัวนี้ให้แล้วนะครับใช้งานได้ดีหมด นี่เป็นเหล็กขันคอเบอร์ของกีตาร์จีนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครได้คอไปสบายใจได้เลยครับกีตาร์ตัวนี้เหล็กขันคอขายได้ fret สภาพไม่สึกนะครับ fret เป็น fret ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กอาจจะถึงอาจจะอาจจะได้ประมาณเกือบเกือบ medium นะครับ แต่ fingerboard ตัวนี้ท่านสังเกตดีๆมันสวยมากกีตาร์จีนใหม่ๆมันจะแบบ มันไม่มันไม่ใช่อย่างเงี้ย มันจะแดงๆแง่ๆหน่อย มันจะไม่ดำไม่ไม่เป็นเสี้ยนริ้วแบบนี้ครับ เสียงดีนะครับกีตาร์ไม่มีโลโก้แล้วนะครับ ท่านก็ไปเขียนเป็นชื่อของท่านเองได้เลยนะครับ ถูกขัดโลโก้ออกไปแล้วนะครับ เป็นทรง Strat นะครับ เสียงดีเอาละทีนี้เนี่ยหนักหนักนะครับเนี่ยให้ดู body ก่อนสีมันสวยอ่ะมันครีมเก่าๆแล้วก็มีรอยถลอกแบบเนี้ยสำหรับคนที่ชอบกีตาร์ประมาณว่า relic หรือว่าเป็นพีโอโอลานนะครับ ประมาณอย่างนี้แหละครับเนี่ยแหละลุยๆเลยนะครับซอกคอก็สวยนะครับ ยังไม่มีไม่มีรอย crack นะเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับอ่าไม่มีรอย crack นะครับ สวยครับ ข้างนี้ก็ดูเหมือนไม่มี ถ้ามีก็อาจจะบางมากจนผมมองไม่เห็นนะครับอ่าไม่เห็นนะครับ อาจจะเป็นแสงเงาถ้าเอาเป็นว่าถ้าถ้ามีก็บางมากแล้วกันนะครับนะ เพราะว่าบางทีก็มองไม่เห็น มันน้อยไปเดี๋ยวผมช่วงแขนนะครับ ก็จะมีเป็นสีครีม เป็นสีครีมขาวจนออกเป็นครีมเก่าแล้วอะแล้วก็มีคราบไอ้น้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งถ้ามองแบบองค์รวมก็สวยดีนี่เป็นสีถลอกนะครับ มันมันดูรวมๆแล้วมันคือมันมันเป็นกีตาร์ relic ที่ใช้งานจริงอ่ะไม่ใช่ relic แบบว่าทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ ตรงบันท้ายก็จะมีเป็นสีครีมแล้วก็เป็นคราบเหลืองๆแบบเดิมนะครับ เอาละทีนี้มาดูด้านหลังกันครับนี่ครับเป็นสีครีมตรงนี้ไม่ใช่รอยนะครับ เป็นคราบเหมือนคราบอะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งดูองค์รวมก็สวยนะครับ นี่ครับ เหมือนกีตาร์ที่ใช้งานมานานละเอานี้หลบไปก่อน อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่รอยขีดข่วนนะครับ ไม่ใช่รอยแตกหักใดๆทั้งสิ้น เป็นคราบคล้ายๆสีเหลืองๆนะครับ อ่านี่เป็นรอยสีถลอกเล็กน้อยตรงนี้ นะครับ เพจสี่เหลี่ยมไม่มีเขียนอะไรครับ อ่านี่ครับ เป็นคราบนะครับ ไม่ใช่รอยนะเป็นคราบ นะเอาละ มาดูช่องวงจรครับ ผมเอาโคมไฟส่องเลยนี่ครับ เป็นไม้แท้นะครับ ตรงนี้มีเจาะรูอะไรก็ไม่ทราบนะครับ สปริงก็ใช้ธรรมดาเลย แต่ผมเซตไปไม่ต้องกลัวครับเสียงดีแน่นอนเดี๋ยวมีคลิปเสียงครับ อาโคมไฟส่องให้เห็นเลยนะครับ ไม้แท้ครับ ฐานหย่องแบบนี้ครับ ไม้แท้นะครับ ดูคอนะครับ อ่าด้านหลังมีฝาปิดวงจรนะครับ สวยมากแต่ว่าผมถอดออกเตรียมรอไว้นะครับ นี่ครับ ให้ดูด้านใน โอเคเจ็ดนาทีละ คลิปเดี๋ยวยาวเกินครับ ทำอะไรต้องทำให้มันดี อ่าเดี๋ยวผมจะพยายามออกอ่าให้เห็น ลายไม้คอสวยนะครับ ผมว่าคออันนี้สวยนะครับ ลายไม้สวยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยครับ แล้วเท่าที่ดูไม่มีรอยแตกหักอะไรเลยครับ ไม่ต้องกังวลแต่ขันคอใช้งานได้เฟดไม่มีสึกลึกๆอะไรเลยนะครับ สวยงามนะครับ คอสวยมากนะครับ ลูกบิดแบบนี้ครับ สภาพดีแต่ไม่มียี่ห้ออะไรแล้วนะครับ ลูกบิด เอาล่ะเดี๋ยวจะมีราคาทั้งแบบทั้งตัวและแบบแยกด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีการ ให้ฟังเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปเสียงครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับผมยืนยันการอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่ กันยายน หกเจ็ด นะครับ อ่าลืมถอด pickguard ให้ดู เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่ว่าด้านใน body เจาะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมทำให้ละเอียดเลยนะครับ ด้านในเจาะแบบกว้างแบบสระน้ำซึ่งนิยมกันในสมัยนี้มันง่ายสะดวกสบายนะครับ เราจะได้วาง pickguard แบบ hum hum ก็ได้ hum sing hum ก็ได้หรือ sing สามตัวก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้ามองในแง่ดีแล้วช่วยลดน้ำหนักของ body ด้วยนะครับ พอ body ขนาดตอนนี้ก็สามโลแล้วนะครับ อ่านี่ครับเป็นไม้แท้นะครับ ให้ดูให้ละเอียดไม่เป็นไรครับกีตาร์ขายถูกๆ แต่ก็ทำให้ดูละเอียดได้ครับ ไม่จำเป็นต้องของแพงเท่านั้นที่ต้องทำละเอียดนะครับ โอเค ชุดปิกอัพนะครับ pickguard ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ด้านหลังเป็นปิกอัพ Alnico นะครับ อ้าวโทษครับ เป็นเซรามิก เซรามิกนะครับ เป็นแท่งแม่เหล็กนะฮะ นี่เอาโคมไฟออกไปก่อน อ่าจะได้เห็นชัดนะครับ เป็นเซรามิกนะครับ อ่าเป็นแท่งแม่เหล็กแต่ก็ไม่ได้มาสนใจแล้วครับ ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับปิกอัพหรอกปิกอัพเป็นแค่ไมค์รับเสียง ถ้าคุณ set up ตัวกีตาร์ไม่ดีปิกอัพดีแค่ไหนก็จบครับ เหมือนคุณซื้อไมค์มา คุณซื้อไมค์ไมโครโฟนร้องเพลงเนี่ย คุณซื้อไมค์มา แพงๆเลย แต่นักร้องเสียงไม่ดีอ่ะ มันก็แค่นั้นถูกไหมครับกีตาร์คือนักร้องครับต้องเซตตัวกีตาร์ให้เสียงดีก่อน นะครับเอาละครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมเปลี่ยน saddle สายสี่ให้เรียบร้อยแล้วครับ saddle เก่าที่มันชำรุดแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ น่าจะขาดมาอยู่แล้วแล้วเขาวางพาดมาเฉยๆนะครับ เจ้าของเก่าเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างเขาเถอะครับ อ่าผมเปลี่ยนให้แล้วครับ สำหรับผมแล้วผมดูแลเต็มที่ครับ saddle สายสี่ถูกเปลี่ยนมาหน้าตาไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าใช้งานได้ดีขันได้ดีหมดทุกอย่างแล้วก็ แข็งแรงขนาดเท่าเดิมทุกอย่างครับแค่หน้าตามันแตกต่างไปนิดนึงถ้าไม่สังเกตแทบไม่เห็น นะครับ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับหน้าตามันแตกต่างไปนิดเดียวนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วครับเดี๋ยวมาดูคลิปเสียงกันนะครับดูแลด้วยใจครับ ซื้อกับผมสบายใจเลยท่าน ครับผมยืนยันการอัดคลิปอีกครั้งนะครับ setup เรียบร้อยแล้วครับเสียงดีหมดแล้ว saddle ทุกตัวไซส์ใช้งานได้หมดนะครับน็อตใช้งานได้หมด น็อตด้านหลังที่ถอยเข้าถอยออกตั้ง intonation ใช้งานได้หมดนะครับ touching ผมตั้งลงมาให้เหลือเท่านี้แล้ว นะครับเล่นสบายนะครับไม่เตี้ยนะครับแล้วก็ไม่สูงเกินไปเป็น touching มาตรฐานนะครับผมพยายามเซตเข้าไปหา touching มาตรฐานและเสียงมาตรฐานนะครับ อ่าผมต่อตรงแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะครับผมตั้ง intonation ให้แล้วด้วยกีตาร์ตั้ง intonation ได้นะครับต่อตรงเข้า แอมใบเล็ก Micro Cube แค่นี้เองไม่ต้องซื้อตามผมนะครับแอมไม่ได้เสียงดี แต่ว่าเราให้ดูว่าโอเค ถ้า setup ได้ดีๆเสียงมันก็ดีหมด มันไม่ได้ดีมากนะครับแอมไม่ต้องไปซื้อตามมันเป็นแอมใบเล็กถ้าใช้ใบพวกนี้ยิ่งเสียงดีเลย บางคนใช้แอมแบบพวกนี้มันฟังกีตาร์ไม่ออกว่าดีจริงหรือแอมดีเอาล่ะเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องมาฝั่งนี้นะครับ touching นะครับแค่นี้เองนะครับ แล้ว intonation ถูกต้องหมดนะครับ